สวัสดีนะทุกท่าน ผมก็จะเดินทางไปซื้อท่อนะพี่น้องนะครับ เดินทางไปซื้อท่อน้ำก่อนนะทุกท่าน เพื่อที่จะทำระบบน้ำประปา โดยการเอาซาเล้งไป แล้วก็จะซื้อเหล็กนะ ซื้อเหล็กมาทำซาเล้งเลยนะ พอดีว่าผมมีโครงการอยากจะต่อหลังคาเนาะนะครับ ทำหลังคาซาเล้งนะทุกท่าน เพื่อให้เวลาเราไปเนี่ย ไปลุยงานเนี่ย มันแดดร้อนนะทุกท่านนะครับ
นี่เลยนะ แม่ที่เราฝากซื้อมีดนะ
เออ นะ ก็จะเดินทางนะครับ ไปซื้อ
เอา ทำไมเจ้าไม่ปิดน้ำอ่ะ
เคยปิดแล้วนะ ไปซื้อเหล็กนะ ซื้อเหล็กสักสองเส้นนะ มาทำหลังคาซาเล้งนะทุกท่าน ไม่รู้พอหรือเปล่า ซื้อมาสองเส้นก่อนนะฮะ แล้วก็ซื้อท่อน้ำนะฮะ
เอาแล้วโทรศัพท์เราไปไหนอ่ะ
อยู่ในนี้ ซื้อท่อน้ำนะ นี่น้ำค่อยเอาไปแล้ว มันหมดแล้ว นี่อยู่ในนี้ ค่อยเอามาหมดแล้ว อยู่ในนี้ ซื้อท่อน้ำนะฮะ เดินระบบน้ำใหม่ พอดีว่าระบบน้ำบ้านผมเนี่ยมันรั่ว มันรั่วอยู่ใต้ดิน ใต้บ้านนี่นะฮะทุกท่าน เราไม่สามารถเจาะแก้ไขได้ ต้องเดินท่อใหม่ ใครที่ทำบ้านแนะนำอย่าไปฝังไว้ใต้บ้านนะทุกท่าน เพราะว่ามันเกิดปัญหาน้ำรั่วแล้วมันแก้ไม่ได้นะครับ ถ้าแก้นี่ก็ต้องได้ทุบบ้านนะฮะ เออ ฮะ ก็จะเดินทางไปแบบแดดนี่ หมวกเจ้าค่อยเอาให้แล้วนี่ ใส่
โทรศัพท์ค่อยเด้
อ่ะ เหนื่อยมากเลย ต้องเตรียมให้ทุกอย่าง
อ้าว ค่อยไม่ได้ให้เจ้าทำให้นะ เจ้าเสือกเก็บของค่อยนะ เสือก
หมาไม่ได้ไปนะหมาน่ะ เดินทางไปซื้ออุปกรณ์ทำบ้านตัวเองก่อนนะท่าน น้ำมันรั่วนะพี่น้อง พอน้ำมันรั่วแล้วมันค่าไฟมันจะเพิ่มขึ้น เพราะว่าปั๊มมันทำงานตลอดนะ ก็ต้องไปแก้ไขอย่างด่วนเลย มันรั่วตั้งนานแล้วล่ะ มันรั่วตั้งแต่เป็นเดือนแล้ว ไม่มีเวลามาแก้สักที อันนี้ถือโอกาสไปแก้ไขเลย โอ้ แดดร้อนมากเลย เดี๋ยววันนี้ต่อท่อน้ำเสร็จก็จะทำหลังคาซาเล้งต่อเลยนะทุกท่าน นะ แดดร้อนขนาดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้โห แดดแรงมากเลย เห็นได้ข่าวว่าหลายหลายอำเภอหลายจังหวัดเนาะ มีพายุโซนร้อนนะทุกท่าน อากาศสูงนะ บางพื้นที่นะ อากาศสูงถึง 50 องศานะทุกท่าน โอ้ ถ้าถึง 50 องศานี่ อันตรายมากเลยนะทุกท่าน เสี่ยงที่จะเป็นลมเลยนะ โอเคครับทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ